Cherprang TV
อุ้ยเฮ้ยอะไรกัดอุ้ยงูเฮ้ยอุ้ย อุ้ยงูโอ้ยกัดแขนด้วยเฮ้ยเฮ้ยจับจับเฮ้ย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  ฮัลโหลคุณหมอนี่ใช่นี่ใช่คลินิกคุณหมอเฌอปรางไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
วันนี้ เย็นแล้วเราไปรดน้ำต้นไม้ดีกว่าต้นไม้จะตายแล้วเพราะวันนี้อากาศร้อนมาก อุ้ยเฮ้ยอะไรกัดอุ้ยงูเฮ้ยอุ้ย อุ้ยงูโอ้โอ้โอ้กัดแขนด้วยเฮ้ยเฮ้ยจับจับเฮ้ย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 งูอะไรเนี่ย นี่เลย ตามคุณหมอซะแล้ว แล้วเราจับได้ทันเนี่ย ฮัลโหลคุณหมอนี่ใช่นี่ใช่คลินิกคุณหมอเฌอปรางไหมคะ
คลินิกเฌอปรางค่ะ
ตอนนี้ผมโดนงูกัด ให้คุณหมอมาช่วยหน่อยได้ไหมครับ
มาเดี๋ยวนี้ค่ะ พี่หมอพี่หมอ
หมอ รอผู้ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยรอผู้ช่วยก่อนทางนี้ทางนี้เขาโดนงูกัดทางนี้มาทางนี้มาทางนี้คุณหมอ ทางนี้เลยค่ะทางนี้เลยค่ะคนโดนงูกัดอยู่ทางนี้ค่ะ เออทางนี้ค่ะ
โอ้โห โอ้โหคุณหมอมาเร็วมากนะเนี่ยเพิ่งโทรไปเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แสดงว่าคุณหมออยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
คุณหมอเล่นอยู่แถวนี้เลยค่ะ
โลกาไป ไม่เอา
ไหนคะโดนงูกัดตรงไหนคะ
ผมโดนงูกัดครับตรงนี้ครับเนี่ยแผลเนี่ย
โอ้ตรงไหนอีกคะเนี่ย
นี่ตรงขาด้วย
โอ้ตรงนี้อีกเหรอคะโอ้
เนี่ยดีนะที่จับงูไว้ได้เนี่ยโอ้
ไหนคะไหนงู
นี่งู
โอ้โห งูสองหัวเลยละคะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยค่ะเคยเห็นแต่นกสองหัวนี่งูสองหัวเลยนะแกเนี่ยอุ้ยมันจะมีเซรุ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้จับไปเลยค่ะจับไปเลยค่ะไปช่วยกันรักษาข้างในเลยค่ะเอาเดี๋ยวไม่ต้องค่ะ
ใช่ ไปรักษา
คนไข้ไม่ต้องถือให้คุณหมอถือค่ะ
คุณหมอถือกระเป๋าค่ะ
คุณหมอถือกระเป๋าไปค่ะต้องหามไหมคะ
ไม่ต้องค่ะพอเดินได้ครับ
อ๋อ โอเคค่ะไปค่ะ
ตอนนี้เจ็บแผลมากเลยคุณหมอ
เอาเจ็บแผลมากเลยคะ
อืม
รู้ไหมคะคุณหมอเดี๋ยวพยาบาลจะสอนนะคะ พยาบาลจะสอนนะคะเวลาคนโดนงูกัดอ่ะ อ้าวจะฉีดฉีดเซรุ่มเลยเหรอคะ
โอ้
โอ้
ฉีดยาได้เหรอครับล้างแผลก่อนไหมครับคุณหมอ
ไม่เราแค่เราแค่ทำได้ตอนนี้คือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะเพราะว่าเครื่องมือเราไม่ครบเราเรามีนี่ค่ะ เชือกค่ะ เราต้องรีบทำการ
สอง สองที่ครับโอ้
มัดค่ะ ถ้าโดนกัดตรงข้อมือนะคะคุณหมอจะต้องมัดตรงนี้ค่ะตรงต้นแขนค่ะเพื่อไม่ให้พิษแล่นเข้าสู่หัวใจนะคะเอาคุณหมอมัดเลยค่ะ เออเอามัดเลยค่ะมัดเลยค่ะมัดเลยนะคะมัดเลยค่ะตรงไหนอีกคะ
ตรงขาครับเอ้า
ตรงขาตรงนี้
อย่างนี้คุณหมอแล้วถ้าโดนกัดตรงคอล่ะครับ
ขา เอามัดคอเลยค่ะ
โอ้เอา
ตรง
โอ้ตายเลยสิครับอย่างนี้
โอเล่นมุกเหรอคะเนี่ย
ไม่เป็น
เอาเอาคุณหมอมัดไม่เป็น
อ๋อเอาคุณหมอให้ไปเอาผู้ช่วยมัดให้หน่อยครับเออ
โอเคค่ะ มัดค่ะมัดไว้นะคะ
โอ้
มาตรงนี้
โอเคค่ะ
โอ้มัดตรงนี้ไว้ค่ะไม่ให้พิษมันแล่นนะคะเดี๋ยวตรงเนี้ยคุณหมอว่าเอาพลาสเตอร์แปะไว้ให้เลยนะคะเฮ้ยหรือว่าเราต้องล้างแผลก่อนเดี๋ยวคุณหมอล้างแผลเลย
ต้องล้างแผลก่อนสบู่อยู่ไหนครับคุณหมอ
ล้างแผลเลยค่ะอะค่ะหาที่ล้างแผลเลยนะคะเดี๋ยวตรงขานี้ผู้ช่วยจะเป็นคนมัดให้นะคะ
ล้างแผลให้หน่อยค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
ดูแผลสิ
เต็มเลย
โอ้โดนงูกัดเหรอครับ
ตรงนี้ค่ะแผลใหญ่มากเลยนะคะแผลใหญ่มากเลยค่ะดูสิโอ้โห งูเขี้ยวยาวมากเลยแสดงว่ามันกัดทีละทีละหัวนะเนี่ย
ห่างกันมากดูฟันดิ
มันกระโดดไปตรงนี้หัวหนึ่งตรงนี้หัวหนึ่ง หรือว่าคุณคุณพ่อคุณพ่อรดน้ำท่าไหนคะ อึดแน่นไปไหมคะ
โอ้โอ้
แน่นไปไหม
แน่นแน่นคลายนิดนึงครับโอ้จริงๆแล้ว
โอ้แน่นโอ้โอเค แต่ต้องรัดแน่นเลยนะคะเดี๋ยวพิษแล่นเข้าสู่หัวใจค่ะโอเคค่ะรัดเลยค่ะคุณหมอรัดหรือยังคะ
ต้องรัดแน่นโอ้ โอ้ เอาคุณหมอล้างแผลยังครับ
รัดหรือยังคะ
ล้างแผลให้หน่อยครับ
โอเค ล้างแผลค่ะเดี๋ยวเซรุ่มตัวนี้เราจะเอาไว้ฉีดที่หลังนะคะคุณหมอ เอาคุณหมอฉีดเซรุ่มไปแล้วโอเคโอเค
โอ้ คุณหมอโดนแผลครับโอ้ใจเย็นครับ เย็นครับ
เอาเย็นค่ะใจเย็นต้องเย็นไหม
เออ
วัดหัวใจตรวจหัวใจให้ด้วยตรวจหัวใจเดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ให้นะคะโอเคค่ะไปตรวจหัวใจคนไข้ก่อน
โอ้ ตรวจหัวใจให้หน่อยครับ
คุณคะ
โอ้ตรวจที่แผลเลยเหรอครับ
งูก็วางก่อนก็ได้นะคะคุณ
เอ้าเดี๋ยวมันไปหนีครับเดี๋ยวมันหนีแล้วคุณหมอจะรู้ไหมว่างูอะไรเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวมันมันจะไปตีกับคะงู
ยังบีบคอไว้
คุณพ่อยังไม่ตีงูเลยอ่ะ
เอา สงสารงูเขา
โอ้ ทำสะอาดแผลนะคะ
ตรวจแผลก่อน
อ๋อตรวจแผลก่อนค่ะใช้อะไรตรวจคะ
คุณหมอมีสบู่ไหมครับล้างแผลให้หน่อยครับโอ้นี่ครับสบู่โอ้
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
อืมอืม
โอเคค่ะ
สะอาดแล้วครับโอ้
ขอด้วยค่ะขอล้างตรงนี้ด้วยค่ะ อืม
อืม
โอเคค่ะล้างแล้วค่ะอืม คนไข้หายใจทันไหมคะคุณหมอ เอาหายใจไม่ทันแน่เลยอ่ะเอาใส่ด้วย
โอ้ โอ้โอ้หายใจไม่ทันเลยสงสัยพิษแล่นสู่หัวใจแล้ว อันนี้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นอีกนานไหมครับ โอ้โอ้ให้คนไข้ใส่เองครับครับโอ้ โอ้
ให้คนไข้ใส่เองโอ้โอเคค่ะโอเคค่ะต้องคีบออกไหมคะเหล็กใน
อ่าไม่ใช่ผึ้งครับคุณหมอ อันนี้เป็นงูครับ
โอเค
ไม่ใช่ผึ้งมีเหล็กในครับผม
โอ้โอเคค่ะ อันนี้ค่ะแปะพลาสเตอร์ค่ะแปะที่ข้อมือนะคะแล้วก็มาแปะที่ขาด้วยนะคะแปะเลยค่ะคุณหมอ
โอ้โห สงสัยคุณหมอจะแกะไม่เป็นครับ ผู้ช่วยพยาบาลแกะให้หน่อยครับ
อ่ะ อ่ะแกะให้แล้วค่ะอันนี้ค่ะแกะเป็นค่ะ
โอ้ เอาเหรอ
แกะเป็นแกะเป็น อ่ะติดพลาสเตอร์เลยค่ะ
ติดตรงแผลนะครับ
ช่วงนี้วาเลนไทน์สีสันก็จะสวยนิดนึงนะคะ
โอ้สีชมพูโอ้โห
อืม
ขอบคุณมากครับ
อ่ะอันนี้ค่ะสตรอเบอรี่ค่ะไปติดที่ขาค่ะ
ติดเบาๆนะครับคุณหมอโอ้
ติดเลยค่ะ ติดเลยค่ะโอเคค่ะ
ออกซิเจนเนี่ยออกได้ยังครับ
เอาออกได้แล้วค่ะ
รู้สึกว่าอึดอัดมากครับ
โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะคุณลุกไหวไหมคะ
เอา เอา เอาแล้วเสร็จแล้วยังไงต่อครับต้องไปโรงพยาบาลเหรอครับเนี่ย
ต้องไปโรงพยาบาลต่อค่ะ
และเอางูไปไหมครับ
เอาไปด้วยค่ะเพราะว่าต้องไปหาเซรุ่มค่ะไม่รู้ว่ารุ่นนี้จะมีหรือเปล่ารุ่นงูสองหัว
โอเคครับ
ต้องหาค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะลุกลุกได้นะคะโอเค โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลินิกคลินิกน้องเฌอปรางนะพ่อเนาะเป็นละครสั้นนะคะ
ใช่ น้องเฌอปรางครับคุณหมอ
เออคลินิกน้องเฌอปรางบอกเรามาแสดงละครสั้นให้เพื่อนๆดูนะโปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
วิจารณญาณ
อ๋อวิจารณญาณในการรับชมงูสองหัวนี่เป็นงูของเล่นนะคะเด็กๆเออ
ของของเล่นนะครับนี่คือการแสดงนะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแต่ถ้าเรื่องจริงก็เจองูก็ตัวใครตัวมันนะครับ
นี่คือการแสดงเออเออ ใช่ต้องวิ่งก่อนนะ
วิ่งอย่างเดียวนะครับ
อย่ารอให้มันกัดโอเคค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางได้ทำคลิปน่ารักน่ารักสนุกสนุกด้วยนะคะเฌอปรางบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยลูก บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือหือ